เมื่อคนไทยคิดว่าซื้อไข่ไก่ที่ไหนก็เหมือนกัน ซื้อไข่ที่ร้านไหนหน้าตาก็เหมือนกัน ดังนั้นราคาไข่ไก่อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด และแม่ไก่ที่ออกไข่ให้คนไทยได้กินยังถูกขังอยู่ในกรงที่แคบๆ วันนี้คนไทยมีทางเลือกใหม่แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ Ozone Egg Factory เราใช้ Enriched Colony Cage ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับยุโรป ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันและเป็นหนึ่งเดียวและที่แรกในเอเชีย แม่ไก่สามารถวิ่งเล่นไปมาได้ มีคอนให้เกาะ มีที่คลุกฝุ่น มีห้องสำหรับไข่โดยเฉพาะ ตามหลักการ Animal Welfare การเลี้ยงด้วยวิธีนี้ไม่เพียงแต่ดีต่อไก่ของเรา แต่ยังส่งเสริมเกษตรมูลค่าสูงด้วย ไข่ไก่ที่ออกมามีคุณภาพที่ดีกว่า เพราะแม่ไก่อยู่อย่างมีความสุข เรานำมูลไก่ผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์แบ่งปันให้กับชุมชน มาร่วมกับเราเพื่ออนาคตที่ดีกว่าสำหรับคุณสัตว์และโลกของเรา
สวัสดีครับ ผมนายพิสุทธิ์ ฆังคะมะโน เกษตรกรอาชีพเลี้ยงไก่ไข่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ไอ ที
เราดำเนินกิจการมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งปัจจุบันผมเป็นทายาทรุ่นที่สอง ตั้งแต่รุ่นพ่อ การเลี้ยงไก่ไข่คือการต่อสู้กับอุปสรรคและความท้าทายที่ไม่มีสิ้นสุด ผมได้ซึมซับความมุ่งมั่นและความรักที่พ่อแม่มีให้กับอาชีพนี้ จนกลายเป็นความผูกพันในหัวใจของผมเอง จนผมสามารถพูดได้อย่างมั่นใจว่าความเป็นเกษตรกรมันอยู่ในสายเลือดผมอย่างเต็มตัว
เราก็เห็นความลำบากของพ่อแม่มาตลอด พอเราเรียนจบมีธงอยู่ในใจแล้วนะครับว่าอยากกลับมาช่วย เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในวงการไข่ไก่ เพราะว่ามันมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าซื้อไข่ที่ไหนก็เหมือนกัน แต่ทำไมต้องซื้อที่เรา เราก็เลยควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อสร้าง story ใหม่ๆ สร้าง innovation ใหม่ๆ ในวงการปศุสัตว์ พอรัตภูมิฟาร์มเล็งเห็นถึงความสำคัญในการแบ่งปันองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่น เราจึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ ยิ่งโดยเฉพาะในภาคการศึกษาเราสนับสนุนเต็มที่นะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญในปัจจุบันเราต้องต่อสู้กับระบบทุนโดยใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยในการปรับปรุงกิจการนะครับ
การวางแผนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้ได้ตามเป้าหมายที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความท้าทาย ตั้งแต่การเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสม รูปแบบการเลี้ยงที่สมดุลกับธรรมชาติ ไปจนถึงการตัดสินใจลงทุนที่ต้องคำนึงถึงอนาคต การจะไปให้ถึงเป้าหมายนี้ เราต้องผ่านความยากลำบากนับไม่ถ้วน แต่ผมเชื่อว่าทุกความพยายามนั้นคุ้มค่า เพื่อสร้างต้นแบบฟาร์มที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อโลก
เรียนวิชา branding story ด้วยการสร้างแบรนด์อะไรพวกนี้จากผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ผสานกับความรู้ที่ทางคุณพ่อได้ถ่ายทอดมาด้วยว่าการตลาดต้องนำการผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไก่ไข่ไข่ไก่ หรือว่าธุรกิจอย่างอื่น การขายตรงสู่ผู้บริโภคเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันสามารถเล่าเรื่องการผลิตได้ทั้งหมด ให้ผู้บริโภคสามารถเชื่อใจได้ ผู้บริโภคยินยอมในการสนับสนุนเกษตรกร ยอมรับในการซื้อราคาสูงนิดนึง แล้วก็ได้คุณภาพมากกว่า คือเราพยายามเน้นขายปลีกมากกว่าขายส่ง เพราะว่าเรายิ่งสร้าง brand story มากเท่าไหร่ลูกค้ายิ่งเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆ ยอดเราโตขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นภาวะของล้นเนี่ยจะเกิดขึ้นน้อยกับฟาร์มเราจะมีทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับออฟไลน์เนี่ยก็คือมีหน้าร้าน สอง สาขาออนไลน์นะครับก็จะมีสอง channel ที่เป็นแฟนเบจไข่ดีหาดใหญ่นะครับ ผมอยากให้เกษตรกรเนี่ยสร้างแบรนด์ของตัวเอง ให้ทางผู้บริโภคเนี่ยได้เห็นความแตกต่าง ซึ่งตัวนวัตกรรมของเราตรงเนี้ยจะเป็นคำตอบทั้งหมดเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกรไทยครับ